นายพยงค์ ศรีวณิช ประธานสมาคมธนาคารไทย เปิดเผยภายหลังจากการเป็นประธานประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน หรือ กกร. ได้แก่ สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทยว่า เศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้จะยังคงขยายตัวต่อเนื่อง จากปัจจัยภาคการท่องเที่ยวที่ดีขึ้น โดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง 29-30 ล้านคน ที่จะเข้ามาพยุงเศรษฐกิจของประเทศ อย่างไรก็ตาม กกร. ยังคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2566 ยังคงเติบโตประมาณ 3.0 ถึง 3.5% ตามกรอบเดิมที่เคยประเมินไว้ เนื่องจากการบริโภคของภาคเอกชนถูกกดดันจากค่าครองชีพ และหนี้ครัวเรือนในระดับสูงที่ 90.6% ต่อ GDP ซึ่งทำให้ผู้บริโภคระมัดระวังการใช้จ่าย อีกทั้งภาคการผลิตยังมีแนวโน้มชะลอตัวตามทิศทางเศรษฐกิจโลก และภาคการส่งออกก็ยังคงหดตัวมากยิ่งขึ้น รวมถึงภาวะเงินเฟ้อทั่วไปที่ยังคงลดลงต่ำตามทิศทางราคาพลังงาน